สวัสดีทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ อยู่ที่บ้านหนองเดิ่นนะคะ พอดีวันนี้นะคะก็ มีโอกาสเดินทางมาที่บ้านของของคุณย่านะคะ คือของคุณสามีเนาะก็เลยพามาดูบรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาทุ่งนาที่บ้านของเรานะคะ นี่ก็คือเป็นรอบๆ ตรงนี้จะเป็นสระค่ะ เป็นสระของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ วันนี้ลมแรงมากนะคะ อากาศหนาวนะคะ แล้ววันนี้เราก็มากับ น้องมังกรนะคะ มังกรคนเดิมนู่นนะคะ วิ่งเล่นวิ่งเล่น ลมอยู่เนาะ วันนี้ลมแรงนะคะ เสียดายไม่ได้เอาว่าวมาเล่นด้วยเนาะ และเราวันนี้ก็จะพามาดู หมูเพิ่งคลอดใหม่นะคะ ซึ่งคุณย่าก็เลี้ยงหมูเหมือนกัน ก็เลี้ยงแบบบ้านๆเหมือนกันค่ะ คอกแบบบ้านๆ เลี้ยงแบบสไตล์บ้านๆเลย ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ สำหรับลูกหมูวันนี้นะคะ ที่เราจะพามาดูก็คือว่าน้องเพิ่งคลอดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดูนี่นะคะ น้องเพิ่งคลอดได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ตอนที่คลอดออกมาแรกๆนะคะ ก็ได้ทั้งหมดสิบสามตัวเนาะ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่สิบเอ็ดตัวค่ะ นี่ เนี่ยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย มีคนจองไว้แล้วด้วยนะคะ ซึ่งช่วงนี้ลูกหมูจะหายากหน่อยนะคะ แล้วลูกหมูก็ค่อนข้างที่จะ มีราคาเนาะ ราคาค่อนข้างแพงเนาะ ก็มีการมาจองคิวกันไว้นะคะ คลอดได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หมูตัวนี้เป็นหมู เอ่อ คลอดครั้งแรกนะคะ เป็นลูก มีลูกครั้งแรกเนาะ ซึ่งที่ที่นาของเราจะมีหมูแม่พันธุ์อยู่สองตัว อีกตัวหนึ่งน่าจะคลอดประมาณอาทิตย์หน้านะคะ ตัวนั้น แต่ว่าตัวนี้นี่จะจะคลอดก่อนเนาะ นี่อ่ะมาดูด้วยกันครับมังกรดูด้วยกัน เขาไปแอบนู่นนะคะ อยู่หลังๆแม่เขานะคะ นู่นฝั่งนู้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์จริงๆที่เราออกมาที่ทุ่งนาที่นาของเราก็คือว่า เมื่อเช้านี้มีเรื่องอ่าเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูอ่าเราไปดูวัวเนาะเมื่อเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวัวกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง วัตถุประสงค์ของเราในวันนี้ที่เราออกมาที่นาก็คือว่าเราจะมาดู วัวนะคะ เมื่อเช้าวัวออกลูกนะคะ ซึ่งยังไม่ได้เห็นเนาะว่าลูกเป็น อ่าตัวผู้ชายหรือว่าเป็นน้องผู้หญิงนะคะ ซึ่งเราก็ เนี่ยแหละค่ะกำลังจะมาดู อ่ามังกร เราจะไปดูอะไรกันครับวันนี้
ไปดู ควายครับ
ไม่ใช่เราจะไปดูวัว เรามีทั้งควายมีทั้งวัวมีทั้งหมูอยู่ที่นาของเรานะคะ ซึ่ง พื้นที่ของเราตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างเนาะจะเป็นบริเวณที่เป็นโคกนะคะ เป็นบริเวณที่เป็นโคกทั้งนั้นเลย แล้วก็เราจะทำโคกหนองนาด้วย ตรงนี้จะเป็นสระนะคะ ที่นาของเราจะมีสระอยู่ประมาณ สระประมาณสามลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งจะเริ่มทำการเกษตรแบบผสมผสานจริงๆเข้าประมาณปีที่สาม ซึ่งสระสระตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตรงข้างๆบริเวณสระแถวนู้นนะคะ เราจะปลูกเป็นผักค่ะ แล้วก็มาฝั่งฝั่งทางนี้เราก็จะเป็นพวกไม้ยืนต้น พวกต้นไผ่นะคะ ไม้ยืน อ่า หลังจากที่ตรงนั้นเป็นไม้ยืนต้นแล้ว นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณไม้ยืนต้น เราก็จะปลูกต้น นี้จะเป็นต้นพยุงนะคะ แล้วถัดไปข้างในนั้นนะคะ ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็น อ่า คอกไก่นะคะ แล้วก็ถัดไปฝั่งนู้นนะคะ นู่นนะคะ เดี๋ยวนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงนู้น ตรงนู้นที่เรามองเห็นกันตรงนู้นนะคะ ก็คือว่าจะเป็นโคกหนองนานะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า คอกควายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันควายที่เกิดมาใหม่นะคะ ว่าจะเป็นสีอะไร เป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมียออกเมื่อเช้านี้นะคะ ไปดูกัน ไหน อุ้ย มองด้วย เป็นอะไร
หน้าตามันงามนะ เพิ่งคลอดเมื่อเช้า
เออ น่ารักดีเนาะ
เจ็ดโมงเช้า
น่ารักดีเนาะ
บาดลากออกเนาะ จกดึงออก
เออ แม่ให้กินนมไหมล่ะ
ได้
กินแล้ว
แม่เป็นสีแดง ลูกก็เป็นสีออกแดงๆ ออกดำนิดนึง
พ่อ
เป็นอะไรอะไรดัง
เอ๊ะ เบิ่งเพนนอน เมื่อเช้าเป็นอะไรนะ เมื่อเช้า
อะไร
เมื่อเช้ามันเป็นอะไร
ขอ
มันจะเป็นหยังมันสิออกลูก มันออกลูกแล้วพี่น้ำมันแตกเลยพี่ถึงฮอดกับสิเข้าไปบ้าน ขาพ่นออกมาอยู่จั่งซี้ มันขัดกันไว้จั่งซี้ หัวมันก็อยู่ตรงกลางหัวมันอยู่จั่งซี้ มันออกมาบ่ได้ ก็ปล่อยมันหั้นล่ะ ลุงหำมาลุงหำก็ยืนเบิ่งอยู่หั้นแหละมันบ่
ยืนดูซิให้มันออกเองมันนะ
เออ วันนี้ก็เลยไปเอามาเข้าคอกก็เลยผูกมัดใส่นี่ก็เลยดึงออก ก็เลยมาถ่ายวิดีโอมื้อเช้านี้นะ นะ
ก็มันชนนะลูก
ไม่ชน
และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนาของเรานะคะ วันนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงมาก เราก็จะพามาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้เป็น มุมเลี้ยง เลี้ยงอะไรนะตรงนี้ เลี้ยงเป็ดบ่ อ๋อ เลี้ยงเป็ดนะคะ นี่ไง นี่เราเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดอยู่ตรงนี้ มีเป็ดอยู่ประมาณ ประมาณสิบ ตัวนะคะ มุมนี้ก็เป็นมุม เลี้ยงเป็ด ยัง ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ยังไม่มีไข่นะคะ อ่ะ เราไปดูมุมต่อไปเนาะ มุมต่อไป ก็โซนตรงนี้ก็ยังเป็นโซนของต้นไม้ยืนต้นอยู่นะคะ ต้นไม้ส่วนใหญ่ที่ปลูกก็จะเป็นต้น ต้นพยุงเนาะ ต้นพยุงถังดำๆตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็น ถังน้ำหมักของเราเนาะ นี่นะคะ ทำอะไรมังกร ตรงนี้คืออะไร
กุ้งน้องนา
ตรงนี้คือโคกหนองนานะคะ โคกหนองนาของเรานะคะ โคกหนองนาจังหวัดมหาสารคามนะคะ ที่บ้านหนองเดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสระ สระ สระสำหรับกักเก็บน้ำ ซึ่งพื้นที่บริเวณตรงนี้จะเป็นดินทรายนะคะ เป็นดินทรายส่วนใหญ่เนาะ ทีนี้พอเราขุดโคกหนองนานะคะ อ่า ฝั่งตลิ่งของเราก็จะเซาะก็จะพังทลายลง เพราะว่าบริเวณ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นดินทรายนะคะ เป็นดินทรายจะเป็นหลัก แล้วก็เราก็จะมีเสาธงตรงนี้นะคะ ไว้เวลาที่ทำกิจกรรมมีกิจกรรม กับ อ่า กลุ่มของเรา บริเวณรอบๆตรงนี้นะคะ เราก็จะปลูก ไม้ยืนต้นนะคะ เป็นต้นไผ่ เป็นต้นมะม่วง เป็นต้นพะยุงนะคะ แล้วก็ อ่า มีต้นไม้เล็กๆ เป็นขิงข่าตะไคร้นะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกนะคะ ว่าตรงนี้เป็นบริเวณพื้นที่ที่เป็นดินทรายนะคะ แล้วทีนี้เรื่องของการกักเก็บน้ำค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่ ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่า ก็ถือว่ามีน้ำเนาะ ถือว่ามีน้ำ แต่ว่าอาจจะยัง ยังใช้ประโยชน์ไม่ได้มากเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณไส้ไก่กันเนาะ อ่า คลองไส้ไก่นะคะ ไปดูบริเวณคลองไส้ไก่ และนี่นะคะก็เป็น บริเวณคลองไส้ไก่ของเราเนาะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าบริเวณคลองไส้ไก่ของเราจะไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่เป็นดินทรายจะไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ดี และตรงนี้เป็นพื้นที่บริเวณโคกที่มีลักษณะค่อนข้างที่เป็นพื้นที่สูง เป็นดินทราย อ่า เป็นดินทรายเนาะ พูดง่ายๆนะคะ เป็น เป็น เป็นดินทรายก็จะเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ ส่วนถัดไปตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นป่านะคะ เป็นป่าเขตป่าของชุมชนนะคะ เป็นบริเวณเขตป่าของชุมชน นี่ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ยังเป็นพื้นที่ ยังเป็นพื้นที่ อ่า โล่งนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าทางพี่เขาจะมีโครงการที่จะทำอะไรต่อเนาะ อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้ามาคราวหลังเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะคะ